จับฉลาก คนละห้าร้อยครับพี่น้อง ปลาบึกนะบ่อนี้นะ เตรียมตัวเลยพี่น้องครับผม หลังจากคลิปนี้ไปแล้ว ฉุดกระชากลากดึงกันเลยพี่น้องครับผม ทั้งหมดจะมีอยู่ สิบกว่าเซียนนะครับพี่น้อง เริ่มกันแล้วนะเริ่มกันแล้ว มุมนี้นะฮะ เออตาหน่องนะเหมือนชื่อผมเลยเนาะ <laughs> หน่องผัวยอัน นั่น แสวงแสวง ของพระโรด หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อ
ครับผม
<laughs> ตามบรรยากาศเรื่อยๆครับพี่น้อง เออสิบสี่ผมเศร้า <laughs> อืมใครครับตลาดเกิน แสดงเบอร์อะไรครับแสดงเบอร์อะไรเบอร์หกครับมันหมานครับ เบอร์หนึ่ง เวรกรรมมันมีจริง การจับฉลากก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องสิบกว่าเซียนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวนักกีฬากันนะครับ ฟังเสียงผู้จัด
ถ้าปลาบึกขึ้นสิบห้าตัวก็คือหลวงไทยหลวงมันครับถ้ามันขึ้นเกินห้าตัวไปแล้วก็หลวงไทยหลวงมัน ไม่มีเงินจะคืนช่วยเหลือ แต่ถ้า แต่ถ้าปลาบึกขึ้นไม่ถึงสิบห้าตัวก็จะคืนมาสามพันผมจะดูแลคนไหนที่ไม่ได้ปลาบึกไอ้สามพันเนี่ย ตามนี้เลยครับ
ประมาณนี้นะครับ ผู้จัดแจ้งนะครับ ก็คือนะปลาบึกขึ้นนะครับ สิบห้าตัวไม่มีการคืนเงินนะไม่มีการรับประกันนะแต่ว่าต่ำกว่าสิบห้าตัวนะฮะจะคืนเงินให้ สามพัน บาทครับผม ครับผมครับผม เดี๋ยวผมไปก่อน
เจ้าชื่อเบอร์ไหน
หลวงพ่อวานฝั่งเหรอครับ
บังครับเบอร์สี่
ครับหลวงพ่อวานหมายครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอเวลาหามุมทิ่มแทงพี่น้องครับผม อ่ะด้านนี้ก็ชมบรรยากาศแบบนี้ไปด้วยนะฮะ แถวนี้ก็นะฮะ ประมาณนี้เลยพี่น้องครับผม <laughs> หมู่บ้านนี้เหรอ บอกเลยนะ ขี้เหล็ก ตำบลกะฮาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับผม สวยไหม สวยนะผมว่านะ กำลังเคลื่อนตัวอยู่นะครับเคลื่อนตัวอยู่ บริเวณบ่อนะจะเป็นลักษณะตัว ตัว L นะฮะตัว L ฝั่งนู้นจะเป็น เอ่อซอกนิดหนึ่งฮะฝั่งนี้ก็จะใหญ่กว่านะด้านนี้ ฝั่งด้านต้นตาลมุมนี้ ครับ เดี๋ยวมานับดูซิว่ากี่เซียนกันนะฮะ มีเสี่ยหมูหนึ่งนะครับหลวงพ่อโลดสอง แล้วก็ เสื้อสีแดงสาม ส้ม สี่ ชมพู ห้า กำลังพลายนั่นคือเซนปรอนหกนะคิงเจ็ด จิตแปด กำเก้าแบงค์สิบ ช่างหลุยสิบเอ็ด พัด สิบสอง สีสิบสาม พง สิบสี่ ชนสิบห้าแดงสิบหก เบิร์ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเซียน คนสุดท้ายนั่นคือเซียนเอ็ม สิบเก้านะฮะ สิบเก้า ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้ผู้จัดไม่หวานครับ ช่างอากที่ไม่หวาน ดูตารางการวางแพวางเรือหน่อย ฝั่งจะมีอยู่ท่านเดียวนะฮะนั่นคือหลวงพ่อโลดครับผม ต้องย้ายมุมโฟกัสอีกนะฮะ มุมนี้ไม่เห็น เบิร์ดธงชัยนะฮะเดี๋ยวเลื่อนนิดนึงครับพี่น้องครับผม รับชมบรรยากาศสักหน่อยประกอบฉากมุมนี้นะ <laughs> <laughs> มุมนี้แหละมุมนี้ อืมมุมนี้ ฮึบ อ่าเริ่มมุมนี้ก่อนแล้วกันนะมุมนี้ก่อนแล้วกัน ช่วงเปิดตัวนะฮะมุมนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทิ่มแทงกัน มุมนี้ หายากเหลือเกินนะ มุมการถ่ายทำเนี่ยกลับไปมุมเดิมดีกว่าพี่น้องอย่าเพิ่งเปลี่ยนหัวนะ <laughs> ห้ามด่าผมนะ <laughs> ขู่ร้องห้ามด่ากัน มุมนี้ดีที่สุดพี่น้องเลยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละตรงนี้แหละพี่น้องนั่นแหละเอาเอานี่แหละ สวยสุด <laughs> นี่แหละนี่แหละเอานะ เก้าเซียนนะพี่น้อง ปลาบึกปลาบึกในไฮไลท์ของบ่อนี้ครับพี่น้องเดี๋ยว เรามาดูกัน ว่าจะขนาดนาด กล้องพร้อมแล้วนะครับสิบเก้าเซียน ขอให้พวกท่านมันหมาน หวานกันสวยๆนะครับ หลวงพ่อโรจน์ ข้างข้างไอ้อันน่ะชื่ออะไรหลวงพ่อโรจน์เสียชื่ออะไรนะ นี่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 ข้างข้างอันน่ะ ทำไม่รู้นะ เสียงชวนน้ำตื้น โอ้ท่านไม่ค่อยดีนะตอนนี้ ยังไม่ได้ตำแหน่งไม่ต้องไม่ได้ตำแหน่ง ดูดิ จะจัดยังไงให้มันลงตัวนะฮะ อ๋อตรงนั้นแสดงว่า ไม่ใช่จุด การหว่านนะครับไม่ใช่จุดการหว่าน อ๋อเสียบตรงนั้นตรงกลางนั้น เอ้าคิดพระไร่ไม่หวานเหรอ คิดพระไร่วันนี้ไม่หวาน <laughs> เห็นแบกพามาแต่เศร้าพี่น้อง แบกแพตั้งแต่เศร้าแล้วไม่ได้หวาน อ้าว อ๋อลงแพไปนะ เซนเอ็มนะผลักตัวขึ้นไปแล้วนั่น ทีมงานของเบอร์หนึ่งภาคอีสานนะฮะ นั่นแหละ ผมจะขออนุญาตโฟกัสมุมนี้รอที่สุดครับผมเห็นแล้วทุกเซียนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้า โอ้นี้ลมแรง มากๆเลยเนาะ โชคกระชากแน่นอนต้องกราบขออภัยครับผม มุมนู้นจะเป็นของช่างหลุยฮะสุดนู่นเลย ในซอกเดิม ลมแรงจริงๆวันนี้ อ๋อจะเห็นอีกท่านหนึ่งครับนนนะฮะ แบงค์วงแคสครับนพนับแล้วนับอีกน้องสิบเก้าคนนี่ นั่นนะสิบเก้านะลงไปแล้วครับผม เอ่อแบงค์วงแคสจะอยู่ข้างๆช่างหลุยนะฮะมุมนั้นก็ไม่เห็นเลย นะครับแต่ยืนมาท่านยืนละท่านยืนละ ลงไปอีกแล้วลงไปแล้วนั่นแหละ นั่นแหละยังยังครับ ผมจะขออนุญาตนะจากลาคลิปในช่วงของจับฉลากตลอดจนการวางตารางของแพและเรือนะฮะ ไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับผมขออนุญาตเสนอหน้าไปพบกับท่านผู้ชมในช่วงรากและทิ่มแทงครับผม <laughs> ตามผมนะพี่น้องตามขอร้องตาม ดูคลิปที่สามของวันนี้นะครับขอบคุณครับ